สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับ เราจะมาดูกันใน เลคเชอร์นี้นะครับ เป็นเลคเชอร์ที่ 10 แล้วนะครับ ซึ่งเลคเชอร์ที่ 10 นั้นนะฮะ เราจะพูดถึงตัว พฤติกรรมนะครับ ของอัตราดอกเบี้ยนะครับ ผมเขียนว่าเป็นตัว I แล้วกันนะครับ คราวนี้เราจะมาดูกันว่าในบทนี้เนี่ยเราจะคุยอะไรกันบ้างนะครับ ใน point แรกเลยเป็น point ที่สำคัญนะครับ นั่นคือเรื่องของตัว market equilibrium คำว่า market equilibrium ตรงนี้นะครับ มันคือmarket อะไร ตัว market equilibrium ตรงนี้คือเป็นดุลยภาพที่มันจะเกิดขึ้นในตัวตลาดของพันธบัตรนะฮะ อันที่ 2 เราจะมาดูถึงตัวปัจจัยนะฮะต่างๆ ที่มีผลต่อการเลื่อนนะฮะของเส้น Demand แล้วก็เส้น supply นะครับของตลาดพันธบัตรนั่นเอง ตรงนี้จะเป็นตัว Demand และเป็นตัว supply ของตัว bond นะครับ นะ เรามาดูก่อนอันแรกอันที่1นะฮะซึ่งเราได้คุยไปแล้วในตัว ในเลคเชอร์ที่ผ่านมา ในตัวนี้นะครับ อย่างที่ผมได้อธิบายคุณไปนะฮะว่าเจ้าตัวตลาดของพันธบัตรนั้นนะครับ มันจะมีตัวลักษณะของแกนเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้นะฮะคือจะมี 2 แกนด้วยกันที่ว่าเราพิจารณา ในแกนแรกนะครับ มันจะเป็นแกนทางซ้ายมือเราเนี่ยคือแกนของตัวราคา ซึ่งราคาตรงนี้นะครับมันเป็นตัว ราคาของตัวบอลนะครับ และทางขวามือเนี่ยเป็นตัวอัตราดอกเบี้ย จากนั้นผมบอกคุณไปว่าอะไรบ้าง บอกไปว่าตัวข้างล่างตรงนี้นะฮะมันคือค่า น้อยนะวิ่งไปหาอะไรครับเป็นค่ามาก ข้างบน นั่นคือราคาเนี่ยมันจะเรียงจากน้อยไปมากนะครับ ขณะที่ตัวอัตราดอกเบี้ยนะครับ มันจะตรงข้ามกันก็คือว่าจะเรียงจากมากไป ไงครับไปน้อยนั่นเองนะครับ คราวนี้นะฮะมันก็จะมีเส้น 2 เส้นเข้ามาเกี่ยวข้อง นั่นคือเส้นตัว Demand นะครับ เส้น Demand นะมาแล้วนะครับ กับอีกเส้นหนึ่งคือเส้นอะไรครับ ตัวนี้เป็น bond demand นะ B แล้วก็ยก superscript ตัว D นะครับ แล้วอีกเส้นหนึ่งนะครับคือเส้นตัวอะไรเอ่ย เส้นตัว bond supply นะครับ Y ไม่ชัด ไม่เป็นไรนะครับ ตรงนี้พอตัดกันปุ๊บเนี่ยจะเป็นดุลยภาพครับ ผมให้ข้างล่างตรงนี้เป็นตัว Q Q คือปริมาณของบอลที่มีการ ซื้อขายกันนะครับ Q star คือตัวปริมาณบอลที่ดุลยภาพนะฮะ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นตัว P star คือตัวราคาของบอลที่ดุลยภาพ และจากนั้นตรงนี้คือตัว I star เป็นอัตราดอกเบี้ยของบอลที่ดุลยภาพ ให้จุดตรงกลางนี้มีชื่อว่าตัว E เป็นคำว่า equilibrium นะฮะ ผมจบคราวที่แล้วไปตรงนี้ และจากนั้นเนี่ยนะฮะผมก็โยงมาในเลคเชอร์นี้ ซึ่งสำหรับในเลคเชอร์นี้นั้นนะฮะเราจะพูดกันถึงการปรับตัว หรือว่าจะพูดถึงตัวกลไกตลาดในตลาดของพันธบัตรนะฮะหรือว่าในตัว bond market นั่นเองนะฮะ คราวนี้เราจะมาดูกันเลย อันแรกนะฮะเราจะมาดูถึงลักษณะการปรับตัวนะฮะที่ดุลยภาพของตัวตลาดพันธบัตรกัน คราวนี้เนี่ยผมยกภาพเดิมมาเขียนต่อแล้วกันนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็ ปึ๊บได้แล้วนะฮะ คราวนี้ตรงนี้คุณพยายามฝึกเขียนกราฟตามผมนะอย่าเพียงแต่ว่านั่งดูอย่างเดียวนี่คือราคา นี่คืออัตราดอกเบี้ยนะครับ แล้วก็ตรงนี้คือเส้นตัวเส้น demand นะฮะ แล้วตรงนี้เขียนนิดนึงว่าตรงนี้เป็น bond demand แล้วก็อีกเส้นหนึ่งเป็นตัว bond supply เดี๋ยวนะฮะ bond supply นี่ผมใช้ สีดำดีกว่านะฮะ bond supply ปุ๊บ คุณดูนะฮะให้จุดจุดนี้เนี่ยเป็นจุด E หรือเป็น equilibrium ปกติเลยนะตรงนี้คือ P star แล้วก็ตรงนี้คือตัว I star นะฮะ ทั้งหมดตรงนี้เนี่ยเป็นดุลยภาพหมดเลยนะครับ ตรง Q star ตรงนี้มันคือปริมาณของตัวบอนด์ที่ว่า ผู้ออกพันธบัตรเนี่ยเต็มใจจะขายแล้วก็ผู้ซื้อพันธบัตรเนี่ยก็เต็มใจที่จะซื้อครับจุดที่ตัว demand กับ supply มาเจอกันพอดี คราวนี้เราลองมาดูกัน ถ้าสมมุติว่านะฮะ ผมเริ่มจากบริเวณที่อยู่ข้างบนของตัวดุลยภาพ นั่นคือให้เป็นจุดจุดนี้แล้วกันนะครับ ปึ๊บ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  ตรงนี้เป็นตัว P1 นะ และตรงนี้คือตัว I1 ตรง I star เนี่ยที่วิ่งไปหาตัว I1 ตรงนี้คุณจะพบว่าตัว I1 จะมีค่าน้อยกว่า I star นะครับ ขณะที่ตัว P1 นั้นนะครับ มันจะมีค่ามากกว่าตัว P star เห็นไหมคุณดูให้ดีนะครับอย่าหลงกันนะ ตรงนี้มันจะงงนิดนึงตรงที่อัตราดอกเบี้ยเนี่ยพอยิ่งขึ้นบนเนี่ยยิ่งน้อยนะฮะณจุดตรงนี้ณ P1 เกิดอะไรขึ้นบ้างณตรงนี้เกิดอะไรเอ่ยเกิดตัว excess supply excess supply เกิดขึ้นได้อย่างไรคุณดูณตรง P1 ตรงนี้นะฮะ ราคาของตัวพันธบัตรเนี่ยมันสูงหรือว่ามันแพงกว่าที่ราคาดุลยภาพดังนั้นเจ้าอุปสงค์เนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะมันจะได้ตรง Q1 ตรงนี้ Q1 เนี่ยคือตัวปริมาณของพันธบัตรที่ว่าคนเต็มใจที่จะซื้อ ขณะที่คุณดูนะ P1 คือราคาพันธบัตรมันมีราคาแพงกว่าที่ดุลยภาพใช่ไหมขณะเดียวกันอัตราดอกเบี้ยซึ่งในที่นี้เนี่ยให้คุณมองว่ามันเป็นตัวอัตราผลตอบแทนของตัวพันธบัตรก็ยังไงครับ ก็มีผลตอบแทนที่ค่อนข้างที่จะต่ำ ดังนั้นเนี่ย Q1 เนี่ยมันจึงเป็นตัวอุปสงค์ที่คนเนี่ยต้องการจะซื้อเจ้าพันธบัตรตัวนี้จริงๆซึ่งมันจะน้อยกว่าที่ดุลยภาพครับ ในทางตรงข้ามนะครับถ้าเรามองในแง่ของตัว bond supply ทางฝั่งของตัว bond supply นั้นเนี่ยนะฮะ ตัวให้เป็น Q2 นะ Q2 ตรงนี้คือเป็นปริมาณของตัวพันธบัตรที่ว่า ผู้ออกพันธบัตรอะนะฮะมีความเต็มใจที่จะออกพันธบัตรมา ตรงนี้เนี่ยคุณจะพบว่าตัว supply ของบอนด์เนี่ยมันจะมีมากกว่าตัว demand ทั้งนี้เพราะอะไรครับ เพราะตรงนี้คุณดูที่ P1 คือราคาเป็นไง ราคาแพงกว่าที่ P star ใช่ไหม นั่นแปลว่าผู้ออกพันธบัตรอะนะฮะพอออกพันธบัตรในการระดมทุนปุ๊บเนี่ยเขาจะได้ เงินในจำนวนที่เยอะนะครับ ขณะเดียวกันอัตราดอกเบี้ยเป็นไงครับ เป็น I1 ซึ่ง I1 เนี่ยมีค่าน้อย อัตราดอกเบี้ยตรงนี้เนี่ยให้คุณมองว่าเป็นเสมือนกับเป็นต้นทุนของผู้ออกพันธบัตรที่ผู้ออกพันธบัตรเนี่ยต้องชำระจ่ายเป็นงวดเป็นงวดเป็นงวดไป ดังนั้นอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำจึงทำให้อะไรครับทำอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำแล้วก็ตัวราคาของบอนด์ที่สูงเนี่ยจึงทำให้ผู้ออกพันธบัตรเนี่ยเขามีความเต็มใจครับที่จะ supply ออกมา คุณจะพบว่าณตรงนี้นะฮะ มันจะเกิดระยะห่างซึ่งเกิดอะไรเอ่ยเกิดเป็น excess อะไรครับ supply ของตัวพันธบัตรนั่นเองไม่มีอะไรเลยนะฮะ เช่นเดียวกันนะครับในทางกลับกัน ถ้า ผมขยับมาดูข้างล่างนะคุณลองดูข้างล่างนะครับ ในตำแหน่งข้างล่างเนี่ยนะฮะให้เป็น P2 แล้วกันณ P2 ตรงนี้นะฮะจะคู่กับตัวอัตราดอกเบี้ยที่ I2 I2 คุณดูดีนะลงมาข้างล่างปุ๊บเนี่ยมันจะยิ่งมากฮะอัตราดอกเบี้ยเนี่ย I2 จะมากกว่าแล้วครับมากกว่าตัว I star แต่ P2 นี่จะยังไงครับจะน้อยกว่าตัว P star ตรงนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างคุณลองดูณตรงนี้นะครับ เราดูจากฝั่งของตัว demand ก่อน ตรงนี้คือดอกเบี้ยนะเอ้ยตรงนี้คือปริมาณที่ว่ามันจะมีการเต็มใจที่จะซื้อนะให้เป็นตัว Q3 แล้วกันนะครับณตรงนี้เนี่ยคุณจะพบว่าตัวราคาพันธบัตรเป็นยังไงครับราคามันจะต่ำกว่าที่ดุลยภาพขณะเดียวกันอัตราดอกเบี้ยมันเป็นไงเอ่ยมันสูงกว่าที่ดุลยภาพนั่นคือตรงนี้ถ้าเป็นสายตาของนักลงทุนเนี่ยเขาจะพบว่าพันธบัตรมีราคาถูกและให้ผลตอบแทนที่สูงนะครับ ขณะที่ถ้าเรามามองเส้นสีดำคือเส้น supply ณเส้นสีดำตรงนี้เนี่ยนะครับคุณจะพบว่า ปุ๊บปุ๊บปุ๊บพอลากเส้นลงมาปุ๊บเนี่ยนะฮะให้เป็นตัว Q4 ณ Q4 ตรงนี้มันคืออะไรมันคือตัวปริมาณที่ผู้ออกพันธบัตรเนี่ยนะฮะเต็มใจที่จะออกพันธบัตรออกมาขายในตลาด ตรงนี้คุณจะพบว่าเกิดอะไรขึ้นครับเกิด excess อะไรเอ่ยเกิด excess demand ของตัวพันธบัตร เพราะตรงนี้ผู้ที่ออกพันธบัตรเนี่ยถามว่าเขาเต็มใจจะออกพันธบัตรมาเยอะไหมฮะเขาจะไม่เต็มใจออกมาเยอะนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะตรงนี้คุณดูนะตัวราคาที่เขาขายตัวพันธบัตรได้ ตรงนี้เนี่ยราคามันต่ำกว่าที่ดุลยภาพครับ นั่นคือพอเขาออกตัวพันธบัตรมาปุ๊บเนี่ยเงินที่เขาได้จากการจะเอาไปใช้ในการระดมทุนเนี่ยก็ไงก็น้อยใช่ไหมฮะ ขณะเดียวกันอัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะฮะที่จ่ายเนี่ยต้องจ่ายคืนก็เป็นไงครับก็สูงด้วย นั่นคือต้นทุนในการจ่ายคืนก็สูง ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ออกพันธบัตรคุณจะอยากออกพันธบัตรมาเยอะไหมฮะแบบนี้ คุณต้องจ่ายต้นทุนสูงอะดอกเบี้ยเนี่ยนะครับ คุณก็จะไม่อยากออกมาเยอะมากนะฮะแต่ตรงกันข้ามนักลงทุนเนี่ยอยากซื้อแบบนี้อยากซื้อเยอะ ซึ่งตรงนี้เกิดอะไรขึ้นเกิดตัว excess demand ครับ สุดท้ายตรงนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นตัว excess supply หรือ excess demand เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีการปรับตัวเข้าสู่ดุลยภาพ อ่ะเรามาเริ่มจากตัว excess supply ก่อนนะฮะ นะตัว excess supply ตรงนี้คุณดูนะฮะ เนื่องจากตรงนี้นะฮะปริมาณที่ผู้ออกพันธบัตรเต็มใจจะขายพันธบัตรเนี่ยนะฮะมีมากกว่าตัวปริมาณที่ผู้ซื้อหรือนักลงทุนเนี่ยเต็มใจที่จะซื้อ ดังนั้นณตอนนี้เนี่ยมันจะมีอะไรครับมันจะมีพันธบัตรเหลืออยู่มากกว่าจำนวนคนที่เขาต้องการที่จะซื้อ สุดท้ายตรงนี้มันจะทำให้เกิดอะไรครับทำให้ตัวราคาพันธบัตรมันจะไงเอ่ยมันจะค่อยๆปรับตัวลดลงมา เมื่อราคาพันธบัตรปรับตัวลดลงมา จะทำให้ตัวอัตราดอกเบี้ยค่อยๆปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น เจ้าตัว excess supply ขออภัยครับ เจ้าตัว excess supply เนี่ยมันจะหายไปก็ต่อเมื่อตัว P1 เนี่ยปรับตัวเข้าหาตัว P star และอัตราดอกเบี้ย I1 เนี่ยนะฮะเพิ่มขึ้นมาเป็นตัว I star ครับณจุด E ตรงนี้เนี่ย excess supply จะหายไปแล้ว เช่นเดียวกันในตัว excess demand นะครับณ P2 ตรงนี้นะฮะทางฝั่งผู้ออกพันธบัตรจะมองว่าเป็นราคาที่แพง และมีต้นทุนที่ต้องจ่ายเนี่ยสูง เอ้ย ขออภัยครับผมพูดผิดณ P2 ตรงนี้นะฮะ ผู้ออกพันธบัตรเนี่ยเขาจะมองว่า ตัวพันธบัตรในการระดมทุนเขาเนี่ยเขาจะได้เงินมัดน้อย ขณะเดียวกันต้องจ่ายดอกเบี้ยที่สูง ขณะที่ถ้าเป็นสายตาของนักลงทุนเนี่ยนักลงทุนจะมองว่าพันธบัตรที่อยู่ในส่วนข้างล่างของตัว E ตรงนี้นะฮะต่ำกว่าดุลยภาพเนี่ยมันจะเป็นราคาถูกจะมีราคาที่ถูกและให้ผลตอบแทนที่สูงฮะ เจ้าตัว excess demand ตรงนี้มันจะขับดัน หรือว่าจะเป็นการเคลื่อนให้ตัวราคาพันธบัตรเนี่ยมันจะค่อยๆไงฮะค่อยๆปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น จาก P2 จะหาตัว P star ราคาพันธบัตรที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นทำให้ตัวอะไรครับ อัตราดอกเบี้ยจะค่อยๆ ลดลงจากตัว I2 เป็นตัว I star ด้วย ดังนั้นตรงนี้พอตัว ทุกอย่างเนี่ยมันเคลื่อนเข้ามาจุด E ปุ๊บเนี่ย excess demand ก็จะหายไปครับ ตรงนี้แหละมันคือการปรับตัวเข้าสู่ดุลยภาพในตัวตลาดของพันธบัตรครับ ในส่วนนี้ผมจบเลคเชอร์นี้ไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณมากครับทุกคน